ด่วน ต้องการแรงงานที่มีวีซ่าสองคน ทำงานโรงหลอม มีโอทีได้เงิน สี่ล้านถึงห้าล้านนะครับผม ห้าล้านวอนไม่ขาดต่อเดือน ก็ประมาณ หนึ่งแสนบาทต่อเดือนทุกเดือนนะครับผม วันนี้มีข่าวประชาสัมพันธ์ประกาศหาคนงานมาฝากพี่น้องนะครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับผม มื้อนี้ก่อนที่ลงโอกับมีข่าวฝากพี่น้องคือเก่านะครับเด้อ เฮ็ดโอครับช่วงนี้กับเฮ็ดโอผมกับโอหลาย ช่วงนี้ก็เดือนที่แล้วกับโอเจ็ดสิบสี่ชั่วโมงก็ได้เงินอยู่ร่วมโอที่ยังแล้วต่างๆก็สิได้อยู่เงินอยู่ประมาณสามล้านกว่าวอนนะครับผมก็ได้บ่หลายคือเพิ่นดอกนะครับเนาะเอา มาเว้าเรื่องนี่นะครับเนาะพี่น้องคนไทยเพิ่นฝากฝากให้มาหางานนะครับผม นี่ สวัสดีครับอ้ายว่าท่านที่หางานมีคนวีซ่าเอ่อ หาคนมีวีซ่าสองคนครับ ทำงานลงโรงหลอมบริษัทต้องการคนไทยสองคนครับ ขอขยันขยันอดทนหน่อยครับงานหนักงานร้อน ถ้ามาอยู่ได้เป็นเศรษฐีเมืองไทยครับว่าท่านบุ้ยนะครับผมอืม ก็สิเป็นแต่เป็นเศรษฐีอยู่ครับพี่น้องเพราะว่า เพราะว่าอ่า เดือนละแสนบาทนี่บ่มันธรรมดาเด้ครับเด้อสำหรับหน้างานที่เพิ่นส่งมาให้ผมเบิ่งกะมันสิเป็นงานนี้ครับหน้างานครับเพิ่น โรงหลอมเตาหลอมเพิ่นน่ะเห็นบ่ เห็นบ่ล่ะฮึ โอ้ยหมุนติ้วติ้วโอ้ยบ่มีเน็ตติเดี๋ยวนี้แหม เงือดไหลาย อยู่โรงหลอมครับพี่น้อง ผมก็ได้ถามเพิ่นว่างานหน้างานประมาณไหนเพิ่นก็ว่าหน้างานนี่ก็คือเป็นต้มโลนะครับผมต้มน้ำโล นะครับเป็นพวกโลหะอย่างต่างๆพวกหลอมโลหะอย่างประมาณนี้นะครับผมเป็นงานโล่งหลอมนะครับเด้อส่วนมากจะใช้รถฟุกลิฟต์ทำงานครับว่าซั่นอืม นะใช้รถฟุกลิฟต์ตัก อ่าพวกอย่างพวกนี้ลงเตาหลอมเตาอย่างประมาณนี้นะครับเด้อเดี๋ยวผมจะลงเดี๋ยวผมจะลงอ่า รูปของ คนที่ต้องการคนงานนี้ให้พี่น้องเบิ้งให้ทักทักหากันเองคนไทยในเกาหลีนะครับต้องเป็นคนที่อยู่ในเกาหลีนะครับที่กำลังตกงานตอนนี้อยากทำงาน ที่เงินเดือนเยอะๆแบบนี้ขอคนสู้งานอดทนไปได้เลยเดือนละแสนไม่พลาดนะครับผมอืม เนี่ยโรงงานก็คือโรงงานชินชองมินทันเป็นงานโรงหลอมต้องการคนไทย หนึ่งถึงสอง คนเอาคนไทยอย่างเดียวนะครับผมค่าแรงตามตามกรมกะเช้า ถึงกะดึกหนึ่งอาทิตย์เปลี่ยนกะทำงานวันละสิบสองชั่วโมง ได้โอวันละสี่ชั่วโมงทำงานพักในตัวพักในโรงงาน หักค่าที่พักเดือนละหนึ่งแสน หนึ่งแสนห้าหมื่นวอนนะครับเนาะ เลี้ยงข้าวเที่ยง เวลาทำงานกะเช้า เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกา สามสิบนาทีกะดึก สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีอีกวันรุ่งขึ้นนะครับผม อยู่เขตซัมลังชินโอ้ซัมลังจินปูซานภาคใต้ ขอคนมีวีซ่าครับทำงานวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ นะครับผมเงินเดือนที่ผมถามว่ารวมเงินเดือนรวมทั้งหมดแล้วได้ประมาณเท่าไหร่เขาก็บอกว่าประมาณนะครับสี่ล้านขึ้นครับ ห้าล้านก็เห็นครับเดือนไหน โอ ที เยอะๆนะครับเอา ผู้ใดสนใจจากเฮ็ดการเฮ็ดงานนะ สำหรับพี่น้องคนไทยที่กำลังหางานที่กำลังว่างงานไปลงทะเบียนว่างงานลองไปสมัครได้นะครับเดี๋ยวผมจะลงรูปลงรูปของคนที่ต้องการคนงานให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะเป็น Facebook นะครับให้ทักหาถามกันเองนะครับเนาะอยู่แถวภาคใต้อยู่เมืองปูซานนะครับสำหรับผมผมก็ ผมก็อยากไปอยู่แต่ว่ามันไปบ่ได้เพราะว่าเมียอยู่แถวนี้นะครับเนาะบ่อยากไปไกลจากเมียจังซี่นะนะสำหรับพี่น้องผู้ใดคนคนไทยผู้ใดสนใจก็ลอง อ่า ลองติดตาม อ่าทักน้องคนนี้ไปนะครับเด้อผมก็สิลงเฮ็ดโอแล้วมื้อนี้ก็ดีโอ้ยโอหลายครับพี่น้องช่วงนี้เฮ้วันเสาร์ก็สิได้เฮ็ดงานอีกอืมช่วงเฮ็ดโอก็ได้เฮ็ดคัก อ่าโอก็ เดือนนี้กับเดือนที่แล้วก็เฮ็ดโอคักเดือนนี้ก็เฮ็ดตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับพี่น้องก็ได้บ่หลายซ้ำเพิ่นดอกครับพี่น้องบ่ได้ฮอดสี่ล้านคือเพิ่นดอกได้อยู่สามล้านนิดๆนี่แหละผมรวมโอรวมหยังแล้วเดือนที่แล้วของผมก็ทำงานยี่สิบห้าวันนะครับผมคือโอที่สี่วันโอที่คือวันศุกร์วันศุกร์สี่วันแล้วก็ โอ ที วันธรรมดาก็รวมแล้วก็ รวมทั้งหมดก็เป็นเจ็ดสิบสี่ชั่วโมงแล้วก็อ่ารวมกับเงินที่ลูกพี่ให้เป็นเงินพิเศษของผมก็ รวมแล้วก็ได้ประมาณสามล้านวอนสามล้านนิดๆนะครับผมแล้วก็ผมก็ไปรับจ็อบกับเมียผมอีกหกวันนะครับเพราะว่าเดือนที่แล้วมีวันหยุดหกวัน นะเพราะผมผมทำงานวันเสาร์สี่วันเด้แล้วก็ไปรับจ็อบนำเมียอีกหกวันก็ได้มามื้อละ แปดหมื่น วอนแม่นบ่หก แปด สี่สิบแปดแล้วบัดนี้มันก็มีโอทีด้วยไปเฮ็ดงานกับยายตุกีมีโอทีด้วยผมก็ได้มาประมาณห้าแสนกว่าวอนสรุปแล้วเดือนที่แล้วของผมก็ทำงานก็ ทั้งรับจ็อบทั้งทำงานของตัวเองทั้งรับจ็อบในโรงงานอีกก็ได้เงินอยู่ประมาณสามล้านห้าแสนวอนก็เกือบแสนคือกัน <laughs> ประมาณนี้นะครับพี่น้องเด้อสำหรับงานมื้อนี้มาฝากพี่ฝากน้องแค่นี้สำหรับงานของคนผีก็มีคนประกาศให้ผมประกาศหาให้อยู่แต่ว่าก็เบิ่งก่อนว่ามันสิเป็นจังไดนะครับสิมีเสียงตอบรับแบบใดนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยกันทุกคนขอบบุญขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้สนองวรรณษาตลอดมานะครับเด้อมื้อนี้สิลงเฮ็ดโอแล้วโอกำลังหลายนะครับเนาะใครสนใจก็ลองติดตาม รูปภาพตามที่ผมลงให้เบิ่งนะครับเด้อมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยกันทุกคนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่มีความสนใจอยากมาทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้ อยากจะหาที่เรียนภาษาเกาหลีอยากศึกษาภาษาเกาหลีเพื่อที่จะสอบให้ผ่านผมขอแนะนำโรงเรียนพัฒนาอาชีพอุดรนะครับผมผมเรียนที่นี่ก่อนที่จะสอบผ่านมานะครับผมฝากด้วยนะครับ